ว่าทำไมเราจึงกล้าออกนั่นแหละ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ถ้ำเง่าแม่เสลียง เราฝันเห็นองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด เข้าฝัน พูดถึงเรื่องนี้แหละ ให้เราแสดงปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายให้ท่านฟัง เราไม่สงสัยตัวได้น้อย แต่เราอยากฟังปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายที่น้อยได้เพื่อปฏิบัติมา ฝัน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 เอ๊ะแต่ฝันนี่ก็ฟังมันก็ชัดนะ นั่นแหละ เนื้อก่อนที่จะ หนีออกจากถ้ำเง่าแม่เสลียง เข้าป่าเข้าเขาเหมือนที่เราตั้งปณิธานไว้ แล้วก็ฝันอีก นี่นะฝันที่ถ้ำเง่าแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน มาสร้างเส้นนั้นโอ้ยเราแหลกหมดนั่นแหละแตกหมดนั่นแหละ เดินจนฝ่าเท้านี่แตกเลือดอาบ ระดับไหนล่ะ เห็นจะบอกว่าเรานี่เลือดเลือดถือเอาอะไรมาสอนหมู่เอาอะไรมาสอนลูกศิษย์ลูกหานี่จะว่าเราด่าหมู่ด่าคณะเราสลัดไปสลัดตายมาแล้วนี่คือธรรมคือวินัย เราจะด่าใครเป็นล่ะ เราพร้อมเสมอที่จะแสดงให้หมู่ให้คณะให้ครูบาอาจารย์เห็นว่า หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่ได้ผิดพระวินัยข้อไหน พอยอมมากายถวายชีวิตกับมอบมอบมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วนั่นเป็นอย่างนั้น นั่นเราก็เลยฝันช่วงที่เราจะเข้าป่า ก่อนที่เราจะอาพาธนะ โอ้ยเราอาพาธหนักนะ นั่นเราก็ขึ้นดอยมูเซอ ที่จะบอกว่าถ่ายเป็นเลือด เยี่ยวเป็นเลือดนะ ป่านนั้นไม่ตายนะ อืมเดี๋ยวว่าเราจะไปตายอยู่ที่ภูพระกูดนั่น ออกจากดอยมูเซอไปนั่นเคยเล่าให้ฟังบ่อยครั้งนั่นแหละไม่ตายอีก นั่นมีคนเห็นจนได้ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะมันติดกับชายแดนพม่าแล้วนะ เห็นไหมล่ะ สันภูนั่นมีแต่พวกช้างเป็นฝูงใหญ่โขงใหญ่นั่น นั่นพวกเสือพวกโอ้ยเต็มอยู่นั่นพวกสัตว์ที่ดุร้ายเต็มอยู่นั่น หลวงปู่รอดมาได้ยังไง ทีแล้วเราว่าเราจะไปเราเราจะปีนเขาขึ้นไปเพราะได้ยินพวกมูเซอว่าที่ดอยผักกูดนั้นน่ะมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งไม่มีใบแต่ไม่ใช่ต้นไม้ตายนะ ช้างโขงใหญ่ หลายร้อยเชือกจะมารวมตัวกันที่นั่นจะเดินเข้ามาแล้วก็มาวนรอบต้นไม้ต้นนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ในป่าลึกมีแต่ฮอของ พวกเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเห็นเหตุการณ์ แล้วก็เออก็พอดีแหละ เราจะไปตายกับช้างฝูงนั้นแล้วว่า ก็ไม่ตายอีก นั่นแหละ กำลังอยู่ที่ตีนเขาอยู่กำลังมุมานะบากบั่นข้ามน้ำข้ามอะไรขึ้นไปอยู่คนก็เห็นอีกนั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน เอ๊ะถึงที่มันไม่ตาย เราจึงกล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่เมื่อเราไม่ตายนี่เราขอตายแบบลูกยอดกตัญญู นี่คือตายที่จะรักษาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยที่เปรียบเสมือนพระกายหยาบของบิดาเราคือพระพุทธเจ้า นี่เรื่องของเรื่องเหมือนบั้นปลายชีวิตเรา โอ้โหนี่เราฝัน นั่นแหละก่อนที่เราจะเข้าไปดอยพระกูดดอยมูเสือ ฝันอยู่ที่ถ้ำง้อแม่กระเดียง ฝันเห็นต้นไม้ต้นมหาโพธิ์ต้นหนึ่ง นี่เราจึงกล้าเอาชีวิตแลก มีต้นไม้ต้นมหาโพธิ์ต้นนั้นตั้งแต่งานอยู่ มีต้นไม้ต้นเดียว แต่ก่อนที่จะมีต้นไม้ต้นเดียวก็เป็นต้นไม้เยอะๆอย่างนี้แหละ เต็มอยู่ในโลกนี้ ฝูงชนหมู่บ้านก็อะไรเป็นปกติจู่ๆเสียง อึกกระทึกคึกโครม ร้องด้วยความกลัว เรามองเห็นแผ่นดินยุบลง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  ทำให้บ้านเรือนและฝูงชนสัตว์น้อยใหญ่ต้นไม้ ลงไปข้างล่างและก็ดินทับกบให้เรียบเหมือนกับหน้ากล่อง คนตายหมด หลวงปู่อยู่ที่ลุ่ม พอได้ยินเสียงนั่นแหละก็เลยเดินขึ้นมาจากที่ลุ่มเหมือนกับสระที่ไม่ลึกเท่าไหร่นี่แหละ และก็เดินไปดูตรงเนินตรงนั้นจึงเห็นการยุบของภูเขาต้นไม้ ดินก็ร่าเป็นผืนแผ่นเดียวกัน คนตายหมดสัตว์ตายหมด ยุบมาเรื่อยๆยุบมาเรื่อยๆใกล้เข้ามาทุกขณะใกล้เข้ามาทุกขณะ ต้นไม้ไม่มี ไม่เหลือแล้วเหลือต้นไม้ต้นมหาโพธิ์ต้นเดียว ที่หลวงปู่ปู่ยืนอยู่ใกล้ๆนั่นเนี่ย คนตายหมดแล้ว ฝัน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  นี่ฝันอยู่ที่ถ้ำเง่าแม่เสรียงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฝัน ชัดมากเลยนะ พอ เห็นเหตุอย่างนั้นปั๊บเกิดตรงธรรมะสังเวช สุดท้ายก็อยู่ที่เราแล้ว เราจึงเอามือข้างขวาไปแตะต้นมหาโพธิ์หลับตา แล้วสละชีวิตสุดท้ายบั้นปลาย นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน อย่างนั้นกูจะกล้าเหรอ ถ้าเราจะเป็น คนสุดท้ายที่จะต้องสละชีวิตหรือเป็นคนแรกที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องพระกายหยาบของพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยเราพร้อมเสมอ เพราะเราฝันอย่างนี้ แต่เป็นเพียงความฝันมันก็ใช่ แต่ไม่เหมือนจริง จากนั้นเราก็ไม่คิดที่จะมายุ่งกับทั้งโลก เราเบื่อหน่ายในโลกาวิสัย ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เราจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตาย ไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลกอีกนะ เพราะเราเบื่อตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น เห็นสตรีเพศ เห็นบุรุษเพศที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ผัวไก่เมียไก่สารพัดเปลี่ยนลูกเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเหมือนกับพวกสุนัขเหมือนกับพวกไก่พวกเป็ดพวกห่าน ไม่เหมือนมนุษย์เลย มิน่าพุทธเจ้าจึงตรัสถึงร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นแหละ เราจึงเบื่อหน่ายในโลกาวิสัย เราจึงตัดสินปัญหาออกบรรพชา เรารับไม่ได้ ถ้าผู้ที่เรารัก เลวทรามแบบนั้น ไม่เห็นใครเลยที่จะมีศีลและธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มิน่าพระพุทธเจ้าจึงตัดสินปัญหา ผนวดบวชเข้าป่าเข้าเขา นี่เห็นไหมล่ะ ออกทรงผนวด บวชเข้าตามป่าตามเขาไม่ได้สนใจกับทางโลกอีก แต่ผลสุดท้ายวิบากกรรมนั่นแดงที่เห็นนั่นแหละ ก็เราสละตาอาสละตาตามป่าตามเขาแล้วเราจะกลัวอะไร เราก็เห็นแล้วเราสิ้นสงสัยแล้วในพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและอำนาจของเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาล เราก็เห็นแล้วแม้ในความฝันว่าเราเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องปกป้องศาสนาเราก็ยอม ก่อนหรือหลังก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั่นอาจจะให้เราอ่อนข้อกับหมู่กับคณะ เราไม่มี เพราะเราเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อแล้วก็แน่ใจตายใจสิ่งที่เราฝัน นี่เราเป็นอย่างนั้น ที่เราพูดให้นี่ที่เราพูดนี่เราไม่ได้พูดให้เชื่อนะ เราพูดให้ฟังแต่เราพูดความจริง ถ้าใครจะเชื่อก็แสดงว่ามีบุญบารมีคู่กับเรามา ถ้าใครจะหาเรื่องใครไม่เชื่อก็แสดงว่าเป็นจิตพระเทวทัตเราก็ไม่ได้สนใจสิ่งนั้น นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นั่นว่าทำไมเราจึงไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดป่าวิเศษเจจารามบ้านไปสุดท้ายเมื่อเราแก่ชราภาพหกสิบกว่าปีแล้ว เขาจะตายวันนี้ หรือวัน พรุ่งนี้หรือช่วงบ่ายแล้วเขาจะทราบได้ล่ะ แต่ตอนนี้หรือว่าจะตาย ช่วง ฉันยังไม่เสร็จหรือว่าช่วงฉันเสร็จแล้วหรือว่าช่วงไหนมันก็ตายเหมือนเดิมมันนะ ตายคาอุดมคติ ดีกว่าอยู่อย่างไม่มีอุดมคติ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นี่แหละคืออุดมคติของหลวงปู่นั่น การไม่ทำบาปทั้งปวงนี่อุดมคติ การทำกุศลให้ถึงพร้อมนี่คืออุดมคติ ของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ การชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดจากกิเลสเตถีโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ นี่คืออุดมคติหลวงปู่ ต้องการจิตใจที่เรียกตามธรรมตามวินัยว่าจิตอรหันต์ใจอรหันต์ นี่คืออุดมคติหลวงปู่ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ขอตายซะ นี่คืออุดมคติหลวงปู่ นั่นแหละ อยู่ไปก็โลกโลกโลกศาสนาใครขี้หน้าพุทธเจ้าที่เป็นพ่อที่เปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนแม่ของเรา เปรียบเสมือนอาจารย์ของเรา มาก็ถวายชีวิตแล้วกับพระพุทธเจ้า เราจึงมีพ่อเดียวแม่เดียวมีอาจารย์เดียวเท่านั้น เราเห็นเหตุอย่างนั้นในความฝันนี่แหละ เราก็ไม่คิดจะมายุ่งกับทั้งโลก เราจะอยู่ไปอยู่เขารูปเดียวด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ เห็นไหมล่ะ เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลรับทราบด้วยที่เป็นสมาธิเราขนาดนั้น เราตายตามป่าตามเขาก็จะเปรียบเสมือนพระในสมัยพุทธกาลนั่น ถ้าเทวดาที่เคยสร้างสมอบรมบารมีมา เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันมาก่อนก็มาทำศพด้วย อย่างนี้ก็ปล่อยไปตามธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมคือไม่สงสาร ไม่ได้มีคำว่าห่วงหาอะไรอาวรณ์ใคร ไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้มีความห่วงเรื่องที่พักที่อาศัยไม่ได้คิดว่าจะไปสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่สร้างวัดวาอารามไม่ได้คิดว่าต้องการดังมีลูกศิษย์ลูกหามากเป็นเจ้าลัทธิเจ้าทิฏฐิไม่มีไม่มีไม่มี นี่อุดมคติหลวงปู่ไง ไม่เคยคิดนี่ว่าเราจะออกมาเป็นครูเป็นบาของใครนี่ พอเรายิ่งหนีออกจากบ้านมาเห็นครูบาอาจารย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีเรายิ่ง น้อมลึกเข้าไปฝังลึกเข้าไปในใจ ก็มีแค่นี้ เหมือนที่เรานึกตึกตองไว้จริงๆมหาปรินิพพานเท่านั้น ที่เป็นสถานที่บริสุทธิ์ เราจะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพานเห็นไหมล่ะ ขนาดเป็นจิตพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่กับหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระอริยบุคคลตั้งเกือบยี่สิบปียังไม่รู้เรื่องหรือเรารู้ราวอะไรอยู่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่การที่เจอครูเจอบาผู้เลิศผู้ประเสริฐนี้เลยเป็นบุญของพวกเรา การที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยแบบไม่เสื่อมคลอนเสื่อมคลายไปไหนนี้แลบุญของพวกเรา การที่เกิดทันพระพุทธศาสนาเหมือนทุกวันนี้หากแม้นเราไม่ได้เห็นพระกายหยาบที่เดินมาเป็นปกติเหมือนพวกเราก็ตามแต่พระกายหยาบพระวินัยและธรรมคำสอนของพระเจ้ายังยังอยู่ เหมือนพระกายหยาบของพระองค์ถ้าเราเคารพแล้วเป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม แยกแยะ ไม่มีไม่ออกจากกันระหว่างพระกายหยาบที่ ท่านออกไปแล้วคือเผาทิ้งไปแล้ว กับพระกายหยาบ ที่เป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือพันข้อในบุพสิกขา หรือทำคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือเรียกตามพระไตรปิฎกว่าพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก นั่นแหละคือพระกายหยาบของพระพุทธเจ้า ที่ยัง ทรงพระชนอยู่ให้พวกเราได้กราบได้ไหว้และได้ประพฤติปฏิบัติตาม นั่นแหละหลวงปู่จึงไม่โสกทาน ด่าก็ด่าที่ด่าหลวงปู่นั่น พวกเธอด่าหลวงปู่เหมือนกับด่าและประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ด่าไปที่ นรกมหาเวจีคอยพวกเธออยู่จะเป็นพระเป็นอุบาสิกาก็ตามเพราะว่าเป็นพระเป็นอุบาสิกาในนามแค่นั้น ไม่ใช่พระแท้ไม่ใช่อุบาสิกาแท้ เหมือนที่เคยพูดให้ฟังบ่อยครั้งถ้าพระศีลไม่เต็มก็แสดงว่าพระไม่เต็มบาท อุบาสิกาศีลไม่เต็มก็คืออุบาสิกาไม่เต็มบาท ดูเข้าใจอย่าง